ก็อยากบอกพี่เฟียสว่า คือนุกรู้สึกว่าพี่ ก็โอเคในระดับหนึ่งอะค่ะ เป็นพี่ที่ดีเลยอะเป็นพี่ที่ดีเลยอะเออคอยแบบดูแลอะไรเรื่องบางเรื่องอะขอบคุณพี่ มากๆนะคะ ขอบคุณพี่ค่ะ
ก็ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันในทริปเนี้ย คือ เฟียสก็พยายามเข้าหานุกก็แหละ แต่บางทีนุกก็ ไม่ค่อยจะจอยด้วยสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคำพูดที่ยืนยันตลอดว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน พี่น้องก็คือพี่น้อง ถามว่ามีความรู้สึกดีๆให้ไหม มีให้นะ รู้สึกดีเลยล่ะ ในเมื่อนุกยืนยันว่าพี่น้องก็คือพี่น้องผมก็พี่น้องก็คือพี่น้อง อนาคตก็คืออนาคต
ขอบคุณค่ะพี่เฟียสขอบคุณเลยอ่ะเออขอบคุณ ก็นุกยังคิดกับเขาเป็นแค่ คนรู้จักในระดับหนึ่งอ่ะยังไม่ ยังไม่สานสัมพันธ์จนกระทั่งที่เราจะคบหาดูใจกันอ่ะ ขอที่จะเออดูกันในระยะยาวดีกว่าแบบว่าสั้นๆแบบนั้นคือแบบ ไม่ใช่ว่าคนเรามันจะแบบว่าเฮ้ย เจอแล้วใช่เลยแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างเนี้ยมันมันไม่มีอ่ะบางเรื่องข้อเสียที่พี่เฟียสไม่รู้เกี่ยวกับนุก มันโคตรเยอะมากกว่าข้อดีอีกอ่ะเออ แต่แค่นุกไม่เอามาทำในทริปนี้ ก็อาจจะเป็นได้อะไรเงี้ยแต่พี่ไม่รู้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าถ้าคนเราคบกันในระยะยาวอ่ะถึงจะรู้ไง บางคนรับได้เพราะว่าเขารักในเป็นในตัวเราแต่บางคนรับไม่ได้สมมติอยู่เนี่ยเขาเดินมาให้ดอกไม้นุกแล้ววันเนี้ยไปฉลองนุกกินเหล้าโคตรเมาเลยกับพวกเพื่อนนุกนุกเฮฮาอยู่ดีๆพี่เฟียสแบบเฮียนุกแม่งเป็นนิสัยแบบนี้ผมไม่เคยเห็นเลย อยู่ดีๆรับไม่ได้ทุกอย่างก็จบปะ อ่า แอบดีใจในใจลึกๆเลยไม่กล้ามองหน้าเขาไม่กล้ามองหน้าใครเลยนะนะมองแต่เท้าอะเชื่อป่ะมองแต่พื้นอะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาออกมาไม่อยากให้เขารู้สึกกับเรามากกว่านี้ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราแอบมีใจนะคนเราถ้าจะรักกันนะมองหน้ากันนะ ก็รู้แล้วว่าเออมันมองแต่นี่เราไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะมองเขาอะ เขายังไม่ได้ใช่ในระดับหนึ่งอะ ก็เลยมาดูพื้นฐานมาดูพื้นฐานทุกๆอย่างอะยังไม่มั่นคงพอสำหรับเรา นุกไม่ได้ดูถูกว่าจะจนหรือรวยนะแต่คือว่าเราอะโตขึ้นโตขึ้น ชีวิตเราก็ต้องดีขึ้นในระดับหนึ่งถูกปะ คนที่เรารักก็ต้องสบายใครบ้างต้องการความลำบากอะถูกปะ
ว่าจะให้นะตอนแรกที่คิดไว้ว่าจะให้เหมือนคำพูดเดิมๆก็ยังกลับมาอยู่เหมือนเดิมอะคำว่าพี่น้องอะพี่น้องก็พี่น้อง ในเมื่อเขายืนยันอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วอะ
คือเขาก็พูดเมื่อวานคือคือสิ่งที่นุ๊กพูดเมื่อวานพอเมื่อวานเราได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาก็พูดถึงคู่เทคเขาเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบที่เขาไม่โอเคเนี่ยเพราะอย่างนี้งี้งี้งี้แต่ไอ้ที่ผมแบบฟังแล้วผมแบบเหวอเนี่ยคือแบบเขาพูดขึ้นมาว่าแบบเออเนี่ย หนูรู้สึกว่าแบบพี่เขาอยากได้หนูตลอดเวลา
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน